สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วโจ๊กมีวิธีการทำผัดหน่อไม้ดองนะครับใส่เนื้อหมู เมนูง่ายๆเลยครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่า เริ่มจากส่วนผสมก่อนเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับก็จะมีเนื้อหมูนะครับวันนี้โจ๊กใช้เป็นสะโพกหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้น อ่าเลือกแบบมีมันนิดนึงอันนี้ส่วนตัวนะครับเวลาผัดมันจะหอมไม่แข็งกระด้างนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบมีเนื้อก็เลือกเนื้อล้วนได้นะครับ หน่อไม้ดองหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้เดี๋ยวเราจะต้องไปต้มในน้ำเดือดสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับพริกแกงเผ็ดครับอันนี้โจ๊กโขกไว้ยังไม่มีกะปิโจ๊กก็จะใส่กะปิเพิ่มไปแต่ถ้าเกิดว่าใครโขกใส่กะปิไปแล้วก็ไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มนะครับ ผงปรุงรสหมู น้ำตาลปี๊บครับใบกะเพราเด็ดล้างห่อที่เรียบสะอาดที่เรียบร้อยขอโทษด้วย ใบมะกรูดฉีกครับผมแล้วก็น้ำปลา พริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวครับมีเท่านี้เลยส่วนผสมโจ๊กนะครับแล้วก็จะมี น้ำมันสำหรับผัด ซึ่งทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้อันดับแรกเรามาต้มหน่อไม้กันก่อนนะครับเป็นหน่อไม้ดองโจ๊กหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้แล้วนะครับก็เอาใส่ลงไปต้มได้เลย พอดีไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวปิดฝานะครับมันจะช่วยให้น้ำเดือดได้เร็วขึ้นสักนิดนึง โจ๊กจะต้มประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีโดยประมาณนะครับโจ๊กไม่ชอบเปรี้ยวมากนักแล้วก็เพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากๆเนี่ยก็อาจจะต้มสักสามนาทีสองนาทีก็ได้ครับ ตอนนี้โจ๊กต้มมานะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีโดยประมาณนะครับนี่ครับเดือดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำออกครับ โอเคครับเรียบร้อยปิดไฟก่อนนะครับนี่จะได้ออกมาแบบนี้ เอาน้ำออกไปเรียบร้อยแล้วโดยกรองโดยกระชอนนะครับเดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราตั้งกระทะเตรียมผัดกันเลยครับ ตอนนี้นะครับตั้งมาจนกระทะเริ่มร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปได้เลยโจ๊กใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับเมนูผัดเพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนใช้แบบที่ชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็พริกแกงครับ แล้วก็กะปิ คราวนี้นะครับผัดพริกแกงสักครู่หนึ่งก่อนครับให้หอมๆก่อนครับ พอดีพริกแกงตัวแช่ตู้เย็นนะครับเวลาเราเอาพริกแกงออกมาจากตู้เย็นเนี่ยเหมือนมันคายเหงื่อออกมาเวลาเรามาผัดเนี่ยมันจะฉ่าอย่างนี้นิดนึงครับต้องระวังกระเด็นใส่ดีๆ ผัดไปสักครู่นะครับให้เริ่มเหลืองก่อนครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับตรงนี้ อ่าพอเริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเกรียมแล้วก็ใส่เนื้อหมูได้เลยครับ หรือถ้าใครจะใช้เป็นไก่ตรงนี้ก็ใส่เนื้อไก่ได้เลยนะครับ ถ้าไก่แนะนำเป็นสะโพกนะครับมันจะมีไขมันด้วยมีหนังด้วยมันจะฉ่ำนิดนึง ฉ่ำกว่าอกล้วนนะครับ อ่าคราวนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับรอจนหมูเริ่มสุกก่อนครับ พอหมูเริ่มสุกนะครับ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลย มันจะได้หอมๆครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองนะครับ ที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ คราวนี้ก็ผัดให้ทุกอย่างสุกดีนะครับ โดยเฉพาะหมูเนื้อหมูต้องทานสุกนะครับ ตรงนี้หยอดน้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติแล้วโจ๊กใช้น้ำสะอาดเลยนะครับ วันนี้ไม่มีน้ำซุปนะครับ ก็เริ่มจากน้ำปลาครับ ผงปรุงรสหมู แล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บสักนิดนึงนะครับ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ แต่โจ๊กว่าน้ำตาลปี๊บนี่จะหอมกว่า ทำอาหารไม่มีตายตัวนะครับ แล้วอีกอย่างโจ๊กไม่ใช่เชฟนะครับ ย้ำ ไม่ได้มีอาชีพอะไรเกี่ยวกับการทำอาหารเลยครับ แค่ชอบทำอาหารทานเองครับ อ่า พอน้ำตาลเริ่มละลายแบบนี้นะครับ ก็ใส่พริกชี้ฟ้า ทั้งสองอย่างนะครับ ลงไปได้เลย ใครชอบเปื่อยๆผัดพริกชี้ฟ้าไปอีกสักครู่หนึ่งก็ได้นะครับ แต่โจ๊กชอบแค่พอสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมเท่านั้น อืมนี่ครับนะ อ่า พอพริกเริ่มสุกดีก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ วันนี้ซื้อใบกะเพรามาใบใหญ่มาก ปกติโจ๊กใช้ใบกะเพราที่ปลูกเองใบมันจะเล็กๆ พอดีมันหมดรุ่นครับ ก็เลยไม่มีกะเพราปลูกเองเลย ต้องรอมันแตกอีกรอบหนึ่งเพิ่งตัดยอดไป ผัดจนทุกอย่างสุกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ทานหลายมื้อเนี่ย มันจะได้ไม่บูดง่ายครับ พยายามผัดให้ทุกอย่างสุกเข้าไว้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไฟได้ครับ อ่า จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูเป็นผัดพริกแกงนะครับ เมนูนี้กินกับข้าวสวยนี่คือบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ ฉุนๆ เผ็ดๆ พริกแกงโจ๊กจะใส่ประมาณ ห้าสิบ กรัม โดยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมนะครับ กับอัตราส่วนเท่านี้ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆเลย สามารถปรับเพิ่มได้ ใส่พริกขี้หนูเพิ่มไปก็ได้นะครับ โขลกใส่เพิ่มไปถ้าชอบเผ็ดๆนะครับ อัตราส่วนของกระทะนี้โจ๊กจะเขียนให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูได้ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับ เดี๋ยวโจ๊กจะไปหาส่วนผสมต่างๆมาทำแบ่งปันกันครับผม วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ